นะทำไมเรา นะต้องใช้ตัว เอ ไอ นะฮะแล้วไอ้ปัญหาที่ใช้ระบบ Machine พื้นฐานที่ไม่ใช่ เอ ไอ มีปัญหาอะไรนะครับ ปัญหาแรกที่เรานะถ้าคนใช้ Machine Vision บ่อยๆ จะเจอก็คือเรื่องของ Lighting นะครับ Lighting ในระบบ Machine จะเห็นว่ามันหน้าตามัน หลากหลายมากมากมายเลยนะและเป็นตัวคีย์หลักสำคัญในการ จัดการเรื่องทำให้การถ่ายภาพได้คมชัด แล้วก็สามารถตรวจสอบได้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัว Lighting เลยนะแต่หลายครั้งเราไม่สามารถจัดการเรื่องแสงรบกวนได้นะเราไม่สามารถที่จะเลือกใช้ไฟที่เหมาะสมได้เนื่องจากพื้นที่จำกัดนะครับ หรือว่าไฟบางอย่างมันก็ราคาสูงเกินไปนะไม่เหมาะกับการใช้งานนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญว่าเราก็ต้องมองหาซอฟต์แวร์ที่มาช่วยนะครับ นะซึ่ง Lighting มันเป็นเรื่อง นะคือเราเห็นแสงสีขาวอย่างเดียวมันมีหลายสีมากนะฮะอันนี้ก็เฉพาะในส่วนของ part lighting เนี่ยเราสามารถที่จะ train ได้เป็นวันเลยนะครับแต่แน่นอนมันเป็นหัวใจหลักสำคัญนะครับ แล้วก็นะมีเทคนิคมากมายที่ต้อง คำนึงถึงในการเลือกใช้ตัว lighting นะครับ โอเค นะนี่เป็นตัวอย่างนะให้ดูสั้นๆนะครับว่าตัว lighting หนึ่งตัวเนี่ยนะครับมันมีผลอะไรกับ กับตัวการตรวจสอบบ้างครับ นะครับทุกท่านเห็นว่านะครับการตรวจสอบนะครับโดยใช้ Lighting ที่ มีการถ่ายที่มุมแสงต่างกันนะครับ เราก็จะได้ภาพที่ต่างกันนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของการเลือกใช้มุมแสงนะเห็นว่าแสงมีผลมากนะครับนะแต่บางครั้งอย่างที่บอกคือถ้าเราเราคุมแสงไม่ได้นะครับ ถ้าเราเราคุมแสงไม่ได้ปัญหาที่จะเกิดก็เป็นแบบนี้นะครับ ถ่ายแต่ละครั้งนะครับนะภาพเหมือนกันนะโทษทีชิ้นงานเหมือนกัน นะแต่ภาพที่ได้ต่างกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาของตัวซอฟต์แวร์ที่เอ๊ะเราจะทำยังไง นะในเมื่อเราคุมแสงไม่ได้นะครับ นะหรือแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะชิ้นงานมานะอาจจะมี สนิมหรือว่ามีนะชิ้นงานเข้ามาในลักษณะของนะแต่ละครั้งนะชิ้นงานเดียวกันนะครับนะเวลาถ่ายเราไม่สามารถที่จะคุมในส่วนของตัวความคมชัดหรือ contrast ของมันให้ได้เท่ากันนะครับนะเราจะแก้ปัญหาได้ยังไงนะครับนะอันนี้เป็นที่มาที่ไปเราต้องมองหาซอฟต์แวร์มาช่วยหรือชิ้นงานที่มันวาวแบบนี้นะครับนะถ่ายแล้วก็ยังมีความมันวาวอยู่แล้วก็ตรวจสอบลำบากนะครับนะหรือว่ามุมแสงต่างๆที่ให้ภาพต่างกันนะครับ นะในระบบกล้องนะครับทั่วไปนะเราเรียกว่าเป็น traditional and image processing นะครับนะแน่นอนครับเวลาเราถ่ายภาพเนี่ยตัวกล้องที่เราเห็นเนี่ยนะตัว คอมพิวเตอร์ที่เห็นคือจะเห็นภาพเป็นลักษณะของตัวเลขนะครับตัวเลขที่อยู่ทางด้านขวามือนะซึ่งตัวเลขพวกนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นเป็น binary level นะครับนะนะหรือว่าค่า slice level จะมีบอกความเข้มแสงของแต่ละพิกเซล นะครับเพราะฉะนั้นตัว โปรแกรมนะมันก็จะทำการคำนวณนะฮะจากบนพื้นฐานของภาพที่มีการแปลงเป็นตัวเลขแล้วนะครับถ้าเราคุมแสงไม่ได้นะครับค่าต่างๆที่เราถ่ายมาก็จะเพี้ยนหมดเลยนะครับ นะอย่างอย่างรูปกระดาษตัวนี้นะครับนะเราเห็นว่าเห็นด้วยตาให้ก็น่าจะพอแสงโอเคนะแต่ถ้าเราแปลงเป็นขาวดำปุ๊บนะเราเห็นว่ามันจะมีปัญหาทันทีนะเห็นไหมขอบนะตัวนี้ก็คือจะเกิดปัญหาเราก็ต้องใช้ฟิลเตอร์มาแปลงนะเพื่อจะพยายามอ่านตัวหนังสือให้ได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นลักษณะของการใช้ตัว image processing ที่เรียกว่าเป็นพื้นฐานที่เป็นก็เรียกเป็น traditional นะครับ traditional นะครับ เรามาดูว่าความแตกต่างระหว่างโปรแกรมนะ image พื้นฐานที่ว่าเป็น traditional machine vision กับหรือเรียกว่า rule based นะฮะภาษาที่เราจะเรียกใหม่นะก็ให้ทุกคนได้เรียนรู้ภาษาใหม่เนาะคือ rule based นะ machine vision นะคือ machine vision พื้นฐานที่ใช้อัลกอริทึมนะครับหรือว่าเราต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปก่อนความหมายคือเราต้องกำหนดกฎเกณฑ์เข้าไปก่อนนะว่าไอ้ภาพที่เข้ามาเนี่ยต้องการตรวจสอบอะไรเราต้องรู้ก่อนเลยว่าเราต้องการตรวจสอบอะไรเช่นเราต้องการตรวจสอบนะว่าตำแหน่งนี้ต้องมีพิกเซลสีขาวนะจำนวนสิบพิกเซลนะถึงจะโอเค นะถ้าเกิดมันมาปุ๊บมันไม่ใช่สิบพิกเซลนะมันก็จะนะให้ผลออกมาเลยนะคือเรากำหนด โจทย์ไว้ก่อนนะก็ดีเรากำหนด กฎเกณฑ์ไว้ก่อนนะจากนั้นก็ให้ตัว คอมพิวเตอร์นะสามารถที่จะคำนวณต่อไปได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของตัวโปรแกรมนะที่เป็น ตัวอะไรครับ rule base นะคือเราเราถ่ายรูปมานะครับนะเสร็จแล้วเราก็ทำฟีเจอร์อะไรบางอย่างนะกำหนดเงื่อนไขอะไรบางอย่างให้เขาจากนั้นเราก็จะให้ output ออกไปนะแล้วก็ส่งไปให้ทาง นะเครื่องจักรต่างๆทำงานนะครับ นะแต่ปัญหาของ rule base คืออะไรครับนะสมมุตินะ ถ้าเราใช้ ต้องการแยกตัวตัวเม็ดไอ้พวกนี้นะฮะเป็นเป็นถั่วพวกนี้นะครับนะ walnut hazelnut นะครับนะหรือว่าเป็นเม็ดมะม่วงเนี่ยนะครับนะถ้าเรารูปมันสวยแบบนี้เราก็สามารถแยกได้นะจากความเข้มจากขนาดนะจากความเป็นวงกลมจากเส้นผ่าศูนย์กลางอะไรต่างๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดรูปมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมฮะมันจะเป็นตัวเหมือนเดิมนะเป็น walnut เป็น hazelnut เป็น chestnut เหมือนเดิมนะแต่ feature ของเขาต่างกันไปนะอันนี้คือเราก็ไม่สามารถตรวจสอบโดยใช้ระบบ rule base ได้แล้วนะเพราะว่า Data มันแปรปรวนสูงมากนะครับนะหรือสั่งงานแบบนี้ก็ตามนะอย่างรูปนี้นะเราบอกว่าเรามี เอ็น จี อยู่นะสองอันนะมี โอ เค สองอัน แต่ถ้าเราดูรูปเราก็คิดว่าโอเคมันน่าจะอันเดียวนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นที่มาว่าเราจำเป็นต้องใช้โปรแกรมที่มัน นอกเหนือจาก rule base แล้วเพราะ rule base เราไม่สามารถกำหนดเงื่อนไขได้ว่าเฮ้ยตรวจสอบเฉพาะสีดำนะแต่อันนี้อ่าอันนี้ก็มีสีดำมาเหมือนกันแต่ทำไมมันดี นะว่าเราต้องใช้นะเราเริ่มต้องใช้ต้องใช้ เอ ไอ เข้ามานะครับนะ เอ ไอ มันคืออะไรครับ เอ ไอ มันจะต่างจากตัว rule base ก็คือนะครับ เราให้นะเราส่งภาพเข้าไปแล้วเรามี training image นะครับนะใส่ภาพบอกเขาว่าภาพดีภาพเสียภาพดีภาพเสียเสร็จแล้วตัว เอ ไอ จะสร้าง นะอัลกอริทึมด้วยตัวเองเข้ามานะครับจากนั้นเราเอาภาพที่ต้องการตรวจสอบมานะ เอ ไอ ก็จะใช้อัลกอริทึมที่เกิดจากการ train รูปนะครับ ในทำทำการตรวจสอบตัวระบบให้เราอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนของ เอ ไอ นะซึ่งจะแตกต่างจากในส่วนของตัวที่เป็น rule base นะครับ หรือว่า traditional machine vision นะฮะ